สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถตู้ราคาแสนกว่าบาทครับ เป็น Volkswagen Caravelle นะครับ 2.8 ปี 2003 สภาพโคตรดีนะครับ คันนี้เป็นรถที่ turn มานะครับเจ้าของเก่าเอาผ่านเวลไฟไปเอาคันนี้มา turn นะครับ ผมก็ทำการเก็บงานให้เรียบร้อย แล้วก็มาจัดจำหน่ายในราคาแสนกว่าบาทเท่านั้นมาดูกันครับ นี่ครับ รอบคันก่อนเลยนะครับสวยจริงนะครับ ไฟหน้าอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ กระจกสีผิวสีรถยนต์ สวยมาก นะครับ ภายในก็แบบโอ้โห ใหม่จริงครับ เอี่ยมๆเลย นี่ฮะ สวยเอี่ยมเลยนะฮะมาตอนแรกไม่ได้เป็นแบบนี้นะโอ้โหโทรมมานั่งซักล้างกันจนเลี่ยมเลยนะฮะข้างหลังครับโอ้โหเป็นไงครับ8ที่นั่ง สวยๆนะครับว่าเว้นฝั่งนู้นไว้ด้วยนะครับอ่ะด้านข้างต่อนะครับ ผิวนี่ดีมากนะสีนี่สวยจัดเลยนะครับเป็นตัว V6 นะเซ็นเซอร์ถอย4ตัวนะครับ ฝาท้ายต้องใช้กุญแจหรือเปล่าโอเคมา นี่ครับเปิดท้ายมาเอี่ยมจริงนะ สวยมากนะครับนี่ครับมีแอร์หลังให้ด้วย นะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับอ่ะดูด้านข้างนี้ต่อนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยครับผิวดีรอบคันพร้อมใช้ เปิดซ้ายได้เปิดขวาได้นะ แสนกว่าบาทนะได้ขนาดนี้นะโอ้ นะครับนี่พับเบาะขึ้นท้าย สบายสบาย นะฮะ โอเคดูฝั่งคนนั่งหน่อย นี่ครับ เอี่ยม เลี่ยม พร้อมใช้นะครับ อ่ะ มาดูด้านหน้าต่อนะครับสวยๆเพจเผิดอะไรก็อยู่ครบนะครับ ตำแหน่งนี้ผมบอกเลยว่าโอเคมากมาต่อกันที่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะพาชมเครื่องยนต์ นะครับหลังจากที่ ดูรอบคันเสร็จนะครับก็มาดู เครื่องยนต์กันสักนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะ เครื่องยนต์ก็เป็น 2.8 นะครับสบายๆเลย ดีๆเลยนะครับคันหน้านะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ไม่มีเหตุด้านหน้าแน่นอนนะโหรถ 22 ปีแล้วนะ ยังอยู่ในสภาพนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะผมชอบเลยนะ อ่ะ นะครับ กระจกไม่แตกไม่ร้าวพร้อมใช้นะครับ ตำแหน่ง แอร์แบ็กนะครับ ภายในนะครับ แอร์แบ็กคู่ นะครับ สภาพสวยนะฮะ นี่ฮะเกียร์นี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับได้เกียร์ออโต้ด้วยโอ้เกียร์จะอยู่ข้างล่างนะต่ำนิดหนึ่งเดี๋ยวลองขึ้นดูนะ เฮียเทพก็น้ำหนักประมาณ80กว่านะ นั่งอยู่ ประมาณนี้เข้าเกียร์ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นะ โอเคเลย นะครับ มาใครที่สนใจ Caravelle 2003นะครับสายเล่นมาเลยเอาไปรับส่งนักเรียนทำมาหากินเอาไปนู่นไปนี่ไปนั่น สบายๆราคาจัดให้เลยครับ 169,000 บาทเท่านั้นครับ ออกรถ ผมว่าผมอยากขายสดนะ เพราะว่ารถปีเก่ามันจัดไฟแนนซ์ยาก แต่ถ้าใครอยากจะลองจัดไฟแนนซ์เนี่ย ก็ลองเอาเอกสารมายื่นดูได้นะครับ อาจจะผ่อนอยู่ประมาณ 3-4 พันนะครับ รถปีเก่าอาจจะผ่อนไม่ได้หลายปี 6 ปี 7 ปีเหมือนรถใหม่นะครับ แต่ถ้าสนใจคันนี้จริงๆนะครับ ทักมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทดลองขับมาลองนั่งมาอะไรนะครับ ผมว่าราคา169,000เอาไปใช้งาน เอาไปทำมาหากินกำไรคุ้มแน่นอนนะครับ สนใจทักด่วนนะครับ มีคันเดียวแน่นอนแสงอรุณออโต้คาร์คุณมากกว่ารถมือสองครับ